ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ประจำวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์เต็ดเที่ยงคืนนี้ขอเสนออะไรยังไงแมนยูเอาจริงเตรียมจะยื่นซื้อดาวยิงฝีเท้าฉกาจค่าตัว สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์นะเมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งปีศาจแดงแมนยูตกเป็นข่าวว่าเตรียมที่จะยื่นซื้อดาวยิงฝีเท้าฉกาจรายนี้บนทีมโดยทางด้านของฝั่งบรากาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าปีศาจแดงแมนยูสโมสรดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอในการจะขอซื้อตัวมอยเซสคีน กองหน้าของม่วงมหาการฟิออเรนติน่ามาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยสำหรับคีนในวัย ยี่สิบห้า ปีโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจซัดไปแล้วมากถึง ยี่สิบห้า ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์จากการลงเล่น สิบสี่ นัดรวมทุกรายการในฤดูกาลที่ผ่านมาและเจ้าตัวเองนั้นก็กำลังพิจารณาจะย้ายทีมโดยที่มีทีมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นจุดหมายปลายทางที่วางเอาไว้ขณะที่โรเบนอาโมริมกุนซือของฝั่งแมนยูก็กำลังมองหากองหน้าตัวเป้าคนใหม่ในครั้งนี้อยู่พอดีพอดี โดยการรายงานล่าสุดระบุนะว่าแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวน สี่สิบสี่จุดห้า ล้านปอนด์เพื่อที่จะขอซื้อตัวคีนมาร่วมทัพซึ่งตัวเลขดังกล่าวนั้นค่าฉีกสัญญาของคีนกับฟิออเรนติน่าเนื่องจากว่านักเตะยังคงเหลือสัญญากับต้นสังกัดจนถึงมิถุนายนปี สองพันยี่สิบเก้า แต่ผมเป็นแต่ว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันครับแมนยูเน้นมีข่าวไม่เน้นซื้อจริงนะฮะเรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงอันฮิลาลปรับปรุงใหม่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรยั่วยุใจโอซีเมนอีกครั้งเมื่องานนี้อันฮิลาลนะครับผมสโมสรดังแห่งซาอุดิอาระเบียปรับปรุงข้อเสนอให้กับวิกเตอร์โอซีเมนศูนย์หน้าทีมชาติไนจีเรียที่มีมูลค่ารวมมหาศาลสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรโดยทางด้านของฝั่งคาริเอเบรเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าอันฮิลาลสโมสรในซาอุดิอาระเบียโปรลีกยังคงไม่เคยจะยอมแพ้ในความพยายามที่จะคว้าตัววิกเตอร์โอซีเมนมาเสริมแดนหน้าให้กับทางด้านของเฮดโค้ชคนใหม่ซิโมเน่อิซากิในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ก่อนหน้านี้โอซีเมนก็ปฏิเสธข้อเสนอมูลค่า สามสิบ ล้านยูโรต่อปีจากคณะของอันฮิลาลเพราะว่ายังคงปรารถนาที่จะเล่นอยู่กับลีกใหญ่ของยุโรปต่อไปในวัย ยี่สิบหก ปี อย่างไรก็ตามสโมสรดังแห่งซาอุดิอาระเบียยังคงไม่ล้มเลิกความตั้งใจโดยตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่าอันฮิลาลนั้นปรับปรุงข้อเสนอใหม่เพิ่มค่าจ้างจำนวน สี่สิบ ล้านยูโรต่อปีภายใต้สัญญาระยะเวลากว่า สี่ ปีดังนั้นหากว่าอยู่จนครบสัญญาโอซิเมนก็จะรับทรัพย์มหาศาลอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านยูโรด้านข้อตกลงกับต้นสังกัดนาโปลีเองไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเงื่อนไขในการฉีกสัญญาของโอซิเมนนั้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านยูโรซึ่งอันฮิลาลเองก็สามารถจะจ่ายได้แบบสบายๆและถึงตอนนี้ยังคงเป็นสโมสรเดียวที่พร้อมจะจ่ายเต็มจำนวนในครั้งนี้ โดยในขณะเดียวกันอัลฮิลาลเองยังคงเร่งดำเนินการเจรจากับตัวแทนของเจโอ เอร์นันเดส แบ็กซ้ายทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลานก่อนที่หน้านี้ก็ปฏิเสธข้อเสนอมาแล้วในครั้งนี้เช่นเดียวกันแต่ว่าตอนนี้มีแนวโน้มว่าจะตกลงสัญญามูลค่า ยี่สิบ ล้านยูโรต่อปีกันได้เร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะเป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเจ๋งพอๆกันเมื่อแมนยูเปิดฉากในการล่าเป้าหมายใหม่ที่ถูกกว่าเอเบโมต้นสังกัดก็พร้อมขายเต็มที่เรียกว่างานนี้เจ๋งพอกันเมื่อแมนยูเปิดฉากในการล่าเป้าหมายใหม่ที่ถูกกว่าเอเบโมต้นสังกัดที่พร้อมจะขายซะอีกนะซึ่งเลอกิฟสื่อดังของฝรั่งเศสรายงานข่าวบอกว่าแมนยูทีมอันดับที่สิบห้าของตารางพรีเมียร์ลีกอังกฤษเล็งเป้าหมายใหม่สำหรับในการเสริมเกมรุกตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้หลังจากที่ยังปิดดีลไบรอันเอเบโมไม่ได้แม้แมนยูจะตกลงรายละเอียดส่วนตัวกับไบรอันเอเบโมได้แล้วแต่ว่าถูกทางด้านของเบรนฟอร์ดปฏิเสธข้อเสนอแรกหลังยื่นไปจำนวน ห้าสิบห้า ล้านปอนด์หรือราว สองพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทแบ่งเป็นเงินก้อนแรกอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า ล้านปอนด์และก็โบนัสเพิ่มเติมอีกประมาณ สิบ ล้านปอนด์ในขณะนี้ ขณะที่สเปอร์มีข่าวบอกว่าพร้อมที่จะยื่นจำนวน เจ็ดสิบ ล้านปอนด์นะฮะหรือประมาณ สามพันแปดสิบ ล้านบาทตามที่เบรนฟอร์ดต้องการเพื่อจะคว้าไบรอันเอเบโมมาร่วมงานกับโทมัสแฟรงค์กุนซือผู้ปลูกปั้นด้วยกันอีกสักครั้งหนึ่งและก็ยังมีตั๋วไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่แมนยูไม่มีอีกด้วยทำให้แมนยูนั้นเลือกเตรียมจะหันไปหาแผนสองโดยแหล่งข่าวระบุเลยนะว่าได้ติดต่อไปหาทางด้านของปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกจากลีกเอิงฝรั่งเศสเพื่อสอบถามเงื่อนไขในการจะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวรักดานโคโรมูอานี่ในครั้งนี้แล้ว โดยงานนี้รักดันโคโรมูอานี่กำลังจะหมดสัญญายืมตัวกับจูเวนตุสยักษ์ใหญ่ในศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีหลังจบศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกปี สองพันยี่สิบห้า ในฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพ สองพันยี่สิบห้า ที่สหรัฐอเมริกาที่ซึ่งแข่งขันกันจนถึงรอบชิงชนะเลิศในวันที่ สิบสาม กรกฎาคมสำหรับร็อกดานโคโรมูอานี่ยังคงมีสัญญาอยู่กับทางด้านของ เปแอสเช ถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ว่าไม่อยู่ในแผนการนำทีมของกุนซือบรุยเอนริเก้ทำให้แมนยูเองนั้นก็พร้อมจะคว้าตัวมาเสริมทัพเนื่องจากว่าเล่นได้ทั้งกองหน้าตัวเป้าปีกและก็หน้าต่ำไม่ต่างจากไบรอันเอเบโบในครั้งนี้เลยนะโดยทั้งนี้เปแอสเชก็พร้อมจะปล่อยบล็อกดานโคโรมัวนี่หากได้ค่าตัว ห้าสิบ ล้านปอนด์หรือราว สองพันสองร้อย ล้านบาทแต่แมนยูก็ต้องแย่งกับเชลซีคู่แข่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่พร้อมจะยื่นข้อเสนอซื้อขาดและก็จูเวนตุสที่หวังจะคว้าตัวถาวรแต่พร้อมด้วยยืมตัวรอบสองผู้ออปชั่นซื้อขาดในขณะนี้ผลงานของบล็อกดานโคโรมัวนี่กับจูเวนตุสหลังยืมตัวมาเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม ลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด นัด ทำไป สิบ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์ ส่วนไบรอัน เอเบลโมเล่นให้กับเบรนท์ฟอร์ดในฤดูกาลล่าสุด สี่สิบสอง นัด ทำไป ยี่สิบ ประตูกับอีก เก้า แอสซิสต์ในขณะนี้ เป็นแต่ว่างานนี้นะผมก็เรียกว่าสถิติก็ต่างกันอยู่นิดนึงนะฮะ แต่ว่าราคานั้นถูกกว่ากันก็เอาเรื่องอยู่นะ ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันว่าจะได้ใครรายที่สองต่อจากด้านของมาติอุส คุนยา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงแมนยูสนจะคว้าหนึ่งกองหน้าทีมชาติอิตาลีมาเสริมเกมรุก ค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านยูโรเลยนะ เมื่อสื่อรายงานข่าวบอกว่าแมนยูแสดงความสนใจในการที่จะคว้าตัวมอยเซ่คีนกองหน้าทีมชาติอิตาลีของฟิออเรนติน่ามาร่วมทีม ขณะที่นักเตะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านยูโร โดยแมนยูภายใต้การคุมทีมของโรเบนอาโมริม ต้องการผู้เล่นตำแหน่งกองหน้าคนใหม่มาเสริมแกร่ง ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาก็ตกเป็นข่าวกับดาวเตะหลายรายไม่ว่าจะเป็นทั้งวิกเตอร์โยเคเรช และก็วิกเตอร์โอซิเมนเป็นต้นทว่ายังคงไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมายสักเท่าไหร่นัก ล่าสุดนั้นกาเซต้าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีระบุเลยนะว่าแมนยูแสดงความสนใจในตัวของมอยเซ่คีนกองหน้าทีมชาติอิตาลีของฟิออเรนติน่าหลังนักเตะทำผลงานได้โดดเด่นเมื่อช่วงซีซั่นที่ผ่านมาจากสถิติในการยิงทั้งสิ้น ยี่สิบห้า ประตูจากทั้งหมด สี่สิบสี่ นัดในทุกรายการทั้งนี้มีการรายงานเพิ่มเติมบอกว่าคีนในวัย ยี่สิบห้า ปีมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบสอง ล้านยูโรหรือราว หนึ่งจุดเก้าเจ็ด พันล้านบาท ซึ่งก็มีเฉพาะนะฮะระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบห้า กรกฎาคมในครั้งนี้เท่านั้นหากผมเป็นว่างานนี้เดี๋ยวนี้ราคาไม่ค่อยรอกันครับ ถ้าสนใจก็ไปสอยได้เลยนะแมนยูของเรา เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงจูเวนตุสนะฮะเจรจาแมนยูหวังที่จะแลกเปลี่ยนซานโชและก็วราโฮวิชนะ โดยงานนี้เจดอนซานโชนะผมตัวรุกทางด้านของฝั่งแมนยูกับดูซานวราโฮวิชนะฮะศูนย์หน้าจูเวนตุสมีแววจะได้ย้ายทีมแบบสวนทางกันหลังมีข่าวบอกว่าสองสโมสรเริ่มคุยกันในเรื่องนี้แล้วสำหรับทางด้านของนักข่าวกาเซต้าเดโลสปอร์ตบอกว่าเจดอนซานโชแข้งตัวรุกของทัพปีศาจแดงแมนยูแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับดูซานวราโฮวิชศูนย์หน้าจากทางด้านของมาลายจูเวนตุสแห่งเซเรียอาอิตาลีมีโอกาสที่จะได้ย้ายสังกัดแบบสลับขั้วในขณะนี้สำหรับทางด้านของสั่งซานโชนั้นเหลือสัญญากับแมนยูอีกเพียงแค่ปีเดียวซึ่งชัดเจนแล้วว่าเจ้าตัวเนี่ยเป็นส่วนเกินของทัพปีศาจแดงและสโมสรก็อยากจะปล่อยตัวเขาออกจากสังกัดจริงๆโดยดาวเตะทีมชาติอังกฤษตกเป็นข่าวโยงกับทางด้านของจูเวนตุสมานานและช่วงหลังมานี้ก็กระแสข่าวก็กลับมาอีกครั้งส่วนด้านวราโฮวิชตอนนี้ก็เหลือสัญญากับจูเวนตุสอีกเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้นแถมช่วงหลังมานี้ฟอร์มตัวเองก็ไม่น่าจะประทับใจสักเท่าไหร่นักแม้ว่าทางสโมสรอยากจะขยายสัญญาเพิ่มเติมแต่ว่าไม่สามารถจะให้ค่าเหนื่อยตามที่ตัวนักเตะเรียกร้องได้ทำให้ทั้งสองฝ่ายส่อแววจะแยกทางกันในช่วงเสมอนี้ รายงานข่าวระบุเลยนะว่าทางด้านของจูเวนตุสเองได้เริ่มติดต่อเจรจากับทางด้านของแมนยูเพื่อจะคุยเรื่องของการสลับนักเตะกันแต่ว่ากรณีนี้ดันมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ที่ฝั่งซานโชว่าต้องยอมรับค่าเหนื่อยที่ต่ำลงจากเดิมโดยตอนนี้ซานโชเองนั้นมีเงื่อนไขในการรับค่าจ้างจากปีศาจแดงฤดูกาลละประมาณ สิบห้า ล้านยูโรในขณะนี้ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากนะครับ